สวัสดีครับผมต้นคนอีสานพาม่วนครับมื้อนี้ ผมอยู่ที่บ้านโนนสำลีครับ ตำบลชื่นชมอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามครับอยู่บ้านเจ้าของเองนี่นะครับ เฮียนหลังนี้เป็นเฮียนลุงครับเฮียนลุงแท้ๆของเจ้าของครับ หลังจากเมื่อคืนครับฝนตกพายุเข้าเมื่อคืน คืนของวันที่3ครับมื้อนี้เป็นวันเสาร์วันที่4นะครับ4พฤษภาคมครับ นี่ครับ ส่วนเฮียนของผมเองมันเป็นเฮียนปูนชั้นเดียวนะครับออกอยู่แผ่นหนึ่ง กะหัวครับแต่นี่เฮียนลุงครับ สิมีสภาพแบบนี้ครับ อยู่หลายหลังครับ อยู่หลายหลังเลยบ้านเฮา ผมก็เลยมาถ่ายรูปให้เพิ่นทั้งเจ้าหน้าที่เพิ่นก็มาถ่ายรูปแล้วครับเก็บไปแต่ว่าบ่รู้ว่า สิมีการเยียวยาซอยเหลือกันตอนใดนะครับ แต่เรื่อง การซ่อมนี่ผมว่ารอบ่ได้นะครับก็ต้องเฮ็ด ก็ต้องซ่อมไปก่อน นี่ครับ นี่ครับ เป็นเฮียนสองชั้นนะครับ ส่วนเฮียนหลังใดออกเลยผมก็สิไปถ่ายเบิ่งอยู่ครับ ไฟตัดไปเฮ้ยไหม
จากว่า
เวลาฝนมาอีกมันช็อตเลยนะ ยังมีอะไรก็ออกตัวนั้น มุมนั่น
เออ
ครับพังเบิด
บอกพูดเราเหมือนหลังเราบอกว่าไก่จุนี่เราว่ากันจะทำเฮียนเราเหมือนเลยเด้บอกเหมือนเลยดิยาย เราว่ามันไทยเราไปเฮ็ดจังได
ไฟเฮาเป็นตา
นี่ครับ เฮียนตรงข้ามกัน หลังคาเฮียนลุงครับปลิวมา ยกมาจากพุ่น ยกมาจากพุ่นมาทับนี่ครับพังหมดเลย พุ่นปลิวลงไปพุ่นครับ โอ้ยปลิวลงไปพุ่น นี่ครับห่างกันประมาณสัก50 เมตรนะครับ พังหมดเลยครับนี่คือโค้งเฮียนหลังคาของลุงนะครับของพี่แก้ว ปลิวลงมาพี่เลยครับ พุ่นครับเฮียนหลังที่เปิดนะครับหลังพูนนะครับ ปลิวมาทั้งโค้งเลยครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายหลังนะครับส่วนหลายจะเป็นหลังคาแบบ สังสีนะต้องผมกระเบื้องยังออกนะครับกระเบื้องส่วนหลายจะออกตัวขอบ ข้างบนนั่นกันนะครับ
ดอกท้ายรถชัว บ่ขึ้นเบิ่งว่าทั้งเฮียนพุ่นหรอ
นี่ครับตกมาจากหลังรถบุ่มเลย นูนครับอีกหลังหนึ่ง โอ้นะครับเห็นไหมครับ อันนั้นเป็นเฮียนไฟใหม่ คุณครับ หลังหนึ่ง นั่นครับอีกหลังหนึ่งอีกหลังหนึ่งครับ1 2 3 4หลังที่4แล้วครับที่เห็นออกคักๆนะครับนี่หลังที่4นี่ครับ นี่ครับโอ้ย
แกนบุญอีกแกน
บ่ต่ำกว่า10หลังครับมื้อนี้ เดี๋ยวไปเบื้องหลังต่อไปครับ โอ้ยเหยียบตะปู ตะปูถอนเลย แต่ผมก็ยังหาสร้างบ่ทันได้ครับ ออกบ่หลายซ่อมเอง นี่ครับสภาพของบนครับ ออกเบิดเลยครับไม่แปรบ่เหลือจักอันเลย อันนี้เป็นห้อยต่อคือถามบ่ต่อกันนี่ออกไปเบิดแผง นี่ครับเห็นพ่อใหญ่ไหม โอ้ครับ มันตกอย่างมันขึ้นจากนี่ไปตกใส่หันแล้วไปลงใส่เฮียนพุ่นอีก พุ่นลงใส่เฮียนมีเขียวนั่นแหละผู้ใหม่ นี่ มันยกเลยไหมครับยกมันอุ้มเลย นี่ครับ หุ่นครับ พังเบิด มันลงไปพุ่นเลยที่ใหม่พุ่นลงไปหลังคาหลังบ้านทั้งพุ่น ทับไปทั้งพุ่นเลยครับ เห็นได้ หลายหลังอยู่ครับเดี๋ยวไปเบิ่งอีก นี่ครับ ตรงนี้คือ บ้านโนนสำลีครับตำบลชื่นชมอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามครับเจ้าหน้าที่กับทั้งผู้เกี่ยวของพยาบาลอบตต่างๆเจ้าหน้าที่หมู่บ้านเพิ่นมาถ่ายรูปเก็บแล้วครับแต่ว่า เรื่องการช่วยเหลือนี่โอ้ คือสิโดนอยู่แล้วครับ เรื่องไฟฟ้านี่คือสิบ่ได้ตัดออกเบิดนี่ถ้าฝนมา นี่ครับเหล่าพังครับหลังคาพังครับเพิงพัง เป็น10กว่าหลังครับ เดี๋ยวไปเบื้องต่อครับ นี่ครับอีกหลังหนึ่ง
หัวก้อนขอไอ้น้ำพยาร้านนั่นน่ะ
เปิดหลายครับ หลายหลังเลยส่วนหลายจะเป็นสังกะสี แต่กระเบื้องนี่ถ้าว่ามีอย่างปิวมาใส่ก็สิบ่แตกนะครับส่วนหลายบ่เปิด
ขอน้ำไม่ร้านน่ะตอนน้ำใส่ก่อน ไปบอกแล้วแต่ว่ายังแบบ
เดี๋ยวจะเบื้องอีกหลังหนึ่งครับผมไม่เชย เราเปิดครับเขาในเปียกเบิดเดี๋ยวไปเบื้องครับ หลังนี้เราออกเบิดเลยครับนี่ เราเขาครับ อุ่น นี่ครับ ตะเข็ดไม้ไปเลยครับเนี่ย เรา
เป็นไม้เหรอครับ
เห็นไม้เบิด สั้นเข่าก็
เปียกไว้เนี่ยต้น
ต้องตากไม้วะครับนี่
เปียกใช่ไหม
ต้องตากไม้เบิดแหละครับ นี่ครับออกเบิดเลย
แต่ว่าเรื่องมาเปียก
ยังโชคดีครับนี่
สาดมาเลย
หลัง ตรงเฮียนบ่ออก